สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกนกอร อิพนันธงชัย
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอภิสิทธิ์ อรุณชาติ
วันนี้เราจะมานำเสนอต่อวงจรควบคุมมอเตอร์ หนึ่ง เฟสนะคะ เริ่มจากต่อสายไฟ เข้าไปที่เบรกเกอร์ และนำสายไฟเส้นหนึ่งมาต่อที่ contact ช่วยหมายเลข เก้าสิบห้า แล้วนำสายไฟอีกหนึ่งเส้นมาต่อที่ contact main แอล หนึ่ง
อ่า
contact main แอล หนึ่ง ออกมาที่ contact main ที หนึ่ง contact main ที
อ่า
หนึ่ง ต่อไปที่ ที สอง ที สอง ออกไปที่ แอล สอง แอล สอง ออกมาที่ แอล สาม แล้วก็มาออกที่ ที สาม แล้วก็ต่อมายังโหลด สายไฟหมายเลข เก้าสิบหก ต่อไปที่คอย
อ่า
เอ หนึ่ง
สายที่ไม่มีไฟนะครับ สายที่หนึ่งต่อมาที่
อ่า
เอ สอง ส่วนสายที่สองต่อมาที่โหลดมอเตอร์นะครับ
อ่า อ่าเรียบร้อยแล้วอ่าเดี๋ยวทดลองทดลองดูครับอ่าโอเคอ่าหลอดไฟติดไหมครับ
ติดค่ะ
ครับ
หลอดไฟติดแสดงว่า
ต่อถูกต้อง
ต่อถูกต้องใช่ไหม
ต่อถูกต้องตามวงจร
อ่าต่อถูกต้องตามวงจรอ่าทีนี้ถ้ามันเกิดการอ่ะถ้ามันเกิดการทิปแสดงว่า
เจ็ดครับ
มันเป็นอะไร
มันจะทำให้ไฟที่โหลดดับ
อ่าที่โหลดดับก็กรณีนี้มันจะเกิดการเรียกว่าเกิดการทิปเกิดการทิปนะครับเกิดการทิปก็จะทำให้ overload นี่ตัดวงจรนะครับหลอดไฟดับใช่ไหมครับหลอดไฟดับนะอันนะครับเอาปิดเบรกเกอร์ก่อนปิดแล้วใช่ไหมครับเอาตรวจสอบนะว่าขันให้แน่นเอออ่าเรียบร้อยแล้วจากนั้นกดปุ่ม reset อ่ากดปุ่ม reset ครับเปิดเบรกเกอร์อ่านะครับวงจรกลับมาติดอ่าอ่าทีนี้เราสรุปสรุปอ่าสรุปว่าไง
สรุปก็คือ ต่อสายไฟถูกต้องตามวงจรครับ
ต่อต่อสายไฟถูกต้องตามวงจรแล้วนะครับอ่ะมาเยี่ยม